สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มีตัวลิ้นจี่นำเสนอค่ะ ตัวลิ้นจี่นอพ่อหนึ่งค่ะ ตอนเอาค่ะพี่น้อง ต้นใหญ่สูงสามเมตรค่ะ พร้อมออกดอกแล้วค่ะ ปลูกแล้วระบบรากดีค่ะ พี่น้องรอดตายค่ะ ต้นละสามพันห้าค่ะพี่น้อง ทรงพุ่มค่ะ มีแต่ต้นงามๆค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ ต้นนี้ก็งามงามค่ะ แตกใบอ่อนค่ะพี่น้องต้นงามงามจ้ะ ระบบรากดีค่ะพี่น้องต้นใหญ่ค่ะ เบ้าก็ใหญ่ค่ะพี่น้อง ระบบรากดีค่ะต้นงามงามค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ พร้อมส่งค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมา หรือโทรมา ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า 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 สาม แปด จ้า ต้นงามงามทรงพุ่มสามเมตรค่ะพี่น้อง พร้อมออกดอกแล้วค่ะพี่น้องต้นงามงามจ้าสนใจก็ทักมานะคะเด้อ มีจำนวนจำกัดค่ะ มีสิบต้นค่ะพี่น้อง ต้นละสามพันห้าทรงพุ่มค่ะ ปลูกไว้หน้าบ้านได้สวยจ้ะค่ะพี่น้อง สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ